สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bacon MeMarkz นะครับผมและวันนี้เนี่ยเราอยู่กับรายการ How to Mid เป็น episode สี่ แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอน Mage Assassin นะครับซึ่งเป็น Mage Assassin ที่โกงมากๆนะครับแต่ว่าคนเนี่ยไม่ค่อยนิยมเอามาเล่นกลางสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนเนี่ยนิยมเอาไปเล่นป่านะครับเพราะว่ามันจะฟาร์มไวมากๆนะครับแล้วก็ หนึ่ง ชุดนะครับ one kill เลยนะครับผมซึ่งฮีโร่ที่ผมกำลังพูดถึงนะครับก็คือฮีโร่ Paine นั่นเองนะ ครับผม
I just had another amazing idea!
อ่าครับผม ผมจะบอกว่า Paine เนี่ยมันเป็นฮีโร่ Mage Assassin นะครับที่มีความคล่องตัวสูงมากๆนะครับ มันสามารถเข้าออก fight ได้ไวมากๆเลยนะครับ เข้าไปฆ่าแล้วก็ออกมาได้เร็วมากๆนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของสกิล Paine กันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทำไมมาถึงเป็น Mage Assassin ที่เก่งมากๆนะครับแล้วก็เข้าออก fight ได้เร็วมากๆเลยนะครับสกิล passive ของ Paine นะครับทุกครั้งที่ Paine ใช้สกิลนะครับการโจมตีภายใน สี่ วินาทีเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นการโจมตีแบบพิเศษนะครับสร้างความเสียหายโบนัสเวทเพิ่มเติมเลยนะครับผมการโจมตีแบบพิเศษเนี่ยเป็นการโจมตีแบบว่าย้ายฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับสมมติเราอยู่หน้าศัตรูนะครับแล้วเราทำการใช้สกิลแล้วนะครับแล้วทำการโจมตีปกตินะครับเราจะย้ายไปอยู่ด้านหลังของศัตรูเลยนะครับสกิลนี้หรือว่า passive นี้นะครับทุกครั้งที่มีการสังหารหรือว่าช่วยเหลือนะครับผมจะเพิ่มพลังงานสูงสุดของ Paine เนี่ยสิบหน่วยนะครับสามารถเพิ่มได้สูงสุด stack กันเนี่ยอยู่ที่สองร้อยหน่วยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมอ่าสกิลหนึ่งของ Paine นะครับสกิลหนึ่งของ Paine เนี่ยเป็นการบังคับดวงวิญญาณของ Paine ให้ออกไปจากร่างนะครับโดยที่ร่างต้นเนี่ยยังอยู่กับที่นะครับแล้วก็ร่างต้นเนี่ยจะมีสถานะอ่าป้องกันสถานะต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าพวก stun หรือว่า slow นะครับจะไม่สามารถอ่า ทำเอฟเฟกต์เนี้ยต่อร่างต้นของ Paine ได้นะครับและอีกครั้งที่เรากดสกิลของ Paine นะครับหลังจากที่ถอดดวงวิญญาณไปแล้วนะครับ Paine จะย้ายจากร่างต้นนะครับไปสู่ตำแหน่งที่ดวงวิญญาณลอยอยู่นะครับ ต่อมานะครับสกิลสองนะครับสกิลสองของ Paine เนี่ยเป็นสกิลสร้าง เอ โอ อี รอบตัวนะครับเป็นวงกลมเลยนะครับผมสร้างความเสียหายเวทแล้วก็ใบ้ศัตรูด้วย ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินะครับถ้าหาก Paine เนี่ยยืนอยู่ในภายในวงกลมนั้นเป็นระยะเวลา สอง วินาทีนะครับจะฟื้นฟู Energy ตามขั้นของสกิลที่อัพไปนะครับอ่าสกิลนี้นะครับมีสกิลติดตัวด้วยนะครับเมื่อเขาได้รับความเสียหายเวทย้ำว่าเป็นเวทเท่านั้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายเวทเนี่ยจะถูกเปลี่ยนแปลงเป็น เอช พี นั่นเองนะครับผมซึ่งสกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลสร้าง damage หลักของ Paine เลยนะครับเพราะว่ามันแรงมากๆแล้วก็มันเป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับ combo กับอ่า passive ที่เวลากดใช้สกิลแล้วจะเป็นตีโบนัส damage ด้วยนะครับต่อมานะครับสกิลสุดท้ายของอ่า Paine นะครับหรือว่าสกิล ulti นั่นเองนะครับเป็นสกิลที่อ่าเข้า fight ได้ไวมากๆหรือว่าจะใช้เป็นหนีก็ได้นะครับผมแล้วก็เป็นสกิลที่แรงมากๆเลยนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขในการใช้นิดหน่อยนะครับก็คือ Paine นะครับจะกระโดดถอยหลังไปนิดนึงนะครับเหมือน dash ถอยหลังมาแล้วก็พุ่งไป สู่จุดที่เรา mark ไว้นะครับผมซึ่งในระหว่างที่เขาพุ่งไปเนี่ย หรือว่าระหว่างที่เขาใช้ skill เนี่ย เขาจะได้รับความเสียหายลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม แล้วก็สร้างความเสียหายเป็น AOE หลังจากที่พุ่งไปแล้วด้วยนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าสมมติตัวบางๆ หรือว่าพวก carry พวก mage ที่แบบ ไม่ได้ออกของป้องกันเลยเนี่ยตายแน่ๆนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เขาพุ่งไปแล้วเนี่ยเขาสามารถ อ่า combo กับ passive ได้นะครับ skill สอง skill หนึ่งที่เขายังมีอยู่เนี่ยก็สามารถไล่ตามฆ่าได้เช่นเดียวกัน ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึง rune นะครับพลังแฝงแล้วก็ Challenger Skill ของเพนกันนะครับว่าอะไรที่เหมาะกับเขามากๆเลยนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ rune กันก่อนนะครับ rune ที่ผมเลือกใช้นะครับจะเป็น Desolate สิบ เม็ด Spirit สิบ เม็ดแล้วก็จะเป็น Strength สิบ เม็ดนะครับผมถามว่าทำไมถึงเป็น rune ชุดนี้นะครับเพราะว่าหลังจากที่เพนใช้ skill ไปแล้วนะครับการโจมตีปกติของเขาเนี่ยจะเป็น AOE อยู่นะครับ Spirit สิบ เม็ดเนี่ยเป็นการเอามาเติม damage ที่ขาดไปนะครับหลังจากที่เราใช้ skill ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นพลังแฝงนะครับพลังแฝงที่เลือกใช้ของเพนนะครับก็จะเป็น Curse of Death นะครับถามว่าทำไมถึงเป็น Curse of Death นะเพราะว่า อ่าเพนเนี่ยมีการ burst damage เป็นชุดๆนะครับมีการใช้ skill หนึ่ง skill สอง แล้วก็ ulti แล้วก็พร้อมกับการโจมตีปกติแทรกเข้าไปด้วยนะครับ Curse of Death ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาช่วยเติมเต็ม damage ที่ขาดไปของเพนนะครับส่วนพลังแฝงรองนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีฟ้าก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสีเหลืองก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราอ่าเล่นเลยนะครับถ้าอยากเอาแรงเลยนะครับก็เอาเป็นสีแดงเหลืองแต่ถ้าอยากเอาเป็นแบบพิ้วหน่อยนะครับมีอ่า skill มี Arctic Orb ช่วยเหลือในการหลังจากที่เราเข้าไปแล้วเนี่ยก็เป็นแดงฟ้ามาก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตรงนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆเลือกใช้กันได้ นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็น Challenger Skill นะครับ Challenger Skill ที่เพนใช้กันหลักๆทั่วไปเลยนะครับก็คือ Execute นั่นเองนะครับถามว่าทำไมถึงเป็น Execute นะครับทำไมถึงไม่เป็นแบบพวก Flicker หรือว่าจะเป็นแบบ Sprint อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพนเนี่ยมีความสามารถในการเคลื่อนที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ Execute ก็เป็นอีกพลังแฝงหนึ่งหรือว่าเป็นอีก Challenger Skill หนึ่งที่เอามาเติมเต็ม damage ที่ขาดไปของเพนนะครับหลังจากที่เรา ใช้ skill ไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สองหรือว่า ulti นะครับรวมกับ Curse of Death แล้วเนี่ย Execute ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่สามารถใช้ในการปิดบัญชีเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึง set item ของเพนกันนะครับผมจะบอกว่า set item ของเพนนะครับจะเป็น อะไรที่หลากหลายมากเลยนะครับเลือกใช้ตามสถานการณ์ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งเพนที่เป็น full damage ด้วยนะครับจะเป็นเพนที่แบบเป็นกึ่งแท้งหน่อยๆด้วยนะครับอย่างที่เราเคยเห็นกันว่าแบบเพนบางคนเนี่ยก็ออกแบบ Soaring Aura มาช่วยนะครับหรือว่าเพนบางคนก็ออกเป็น Frost Guard มานะครับเพราะว่าเขาต้องการเลือดที่จะเข้า fight นะครับแต่ว่าเพนที่ใช้ของผมนะครับหรือว่าเป็นเพน mid lane เนี่ยผมจะใช้เป็นเพนที่เป็น full damage เลยนะครับคือจะเป็นรองเท้าเจาะเกราะเวทนะครับเป็นอโพเป็นมงกุฎแล้วก็เป็น Staff of Null นะครับซึ่ง อ่าผมจะบอกว่าสามไอเทมเนี้ยเป็นไอเทมหลักของเพนเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเป็นไอเทมที่สามารถ burst ตัว damage ชุดหลังของเขาได้แบบคล้ายๆแบบ one combo one kill เลยนะครับ แล้ว Arctic Orb กับ Rhea Blessing เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เลยนะครับ Arctic Orb เนี่ยเราออกมาเพื่อแบบเหมือนจุกระดับหนึ่งนะครับเหมือนแบบเล่นเชิงนู่นนี่นั่นนะครับว่าแบบเฮ้ยเราเข้าไปแล้วเรากด Arctic Orb เพื่อให้เพื่อนเนี่ยสามารถโถมเข้ามาได้ต่อนะครับ หรือว่าจะเป็น Rhea Blessing ที่ต้องการแบบว่าเหมือน มีเหมือนก๊อกสองขึ้นมาแบบแล้วก็ trade เลือดกับฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แต่ สองชิ้นนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์เลยนะครับ เราอาจจะมีบางเกมที่ต้องออก Soul Scar ด้วยนะครับ เพราะว่าแบบเราเป็น mage เนาะบางทีฝั่งตรงข้ามมีพวกแบบโมเลนมาล็อกมีทาร่าที่แบบมัน burst ค่อนข้างที่จะยากแบบ burst ไม่ลงเลยเนี่ย เราสามารถสลับเอา Soul Scar เนี่ยมาแทนได้นะครับ อาจจะออก Soul Scar ก่อนชิ้นแรกก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนมี damage เพียงพอแล้วนะครับ หรือว่า เราจะอาจจะออกชิ้น สอง ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ เพื่อนๆลองไป ศึกษากันดูนะครับ ลองไปศึกษาไอเทมของเพนกันดูนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรตายตัวเลยนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึง combo แล้วก็รูปแบบการเข้า fight ของเพนกันนะครับ โดยรูปแบบการเข้า fight ของเพนนะครับจะถูกแบ่งออกเป็น สอง แบบนะครับ โดยแบบแรกนะครับจะเป็นการใช้ skill หนึ่งเพื่อเข้า fight ก่อนนะครับ กับแบบที่สองนะครับจะเป็นการใช้ ulti เพื่อเข้า fight ก่อนนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของ สอง รูปแบบนี้กันนะครับ โดยที่รูปแบบที่ หนึ่ง ของเพนที่ผมได้บอกไปนะครับ จะเป็นรูปแบบที่ดีที่สุดของเพนเลยนะครับ ถามว่าทำไมถึงดีที่สุดนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราใช้ skill หนึ่งเข้าไปแล้วนะครับ เรายังจะมี skill ulti อยู่นะครับ ซึ่ง skill ulti ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ในการไล่ฆ่าศัตรูที่เหลืออยู่ได้นะครับ รวมถึงสามารถใช้ในการหนีออกจาก fight ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในรูปแบบที่สองนะครับจะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราใช้ skill ulti เข้าไปแล้วนะครับ skill ที่สามารถหนีออกมาจาก fight ได้เนี่ยจะมีแค่ skill หนึ่งแค่ skill เดียวนะครับ ซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยมันจะทิ้งร่างร่างต้นเราไว้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติเราใช้ skill ulti ไม่โดนแล้วเราเข้าไปในใจกลางศัตรูเนี่ยเราก็สามารถโดนลุมฆ่าได้ง่าย ๆเลยนะครับ และถามว่าทำไมเราไม่ใช้แค่รูปแบบแรกอย่างเดียวนะครับ ข้อดีข้อเสียของมันก็คือระยะ skill นั่นเองนะครับ โดยที่ระยะทำการหรือว่าระยะในการใช้รูปแบบที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ระยะใกล้ถึงระยะกลางนะครับ แต่ว่า ในการใช้รูปแบบที่สองนะครับจะเป็นระยะไกลเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถเติมไฟได้ค่อนข้างที่จะเร็วในรูปแบบที่สองนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับผม โดยที่เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูก่อนเนาะก็คือ combo ของรูปแบบแรกนะครับ เป็นการใช้ skill หนึ่ง นะครับเพื่อเข้า fight นะครับ
Music is invigorating.
จะเป็นการใช้ skill หนึ่งลอยไปนะครับ แล้วก็ตีทำปกตินะครับ แล้วก็ใช้ skill สองตีปกติอีกทีหนึ่งนะครับ
Keep your mouth shut.
จะเป็นการ burst damage ที่ค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะครับ แล้วก็เรายังจะมี skill ulti อยู่นะครับ ถ้าสมมติสติอ่าศัตรูเนี่ย หนี หนีไปนะครับเราก็สามารถตามได้นะครับหรือว่าเราจะสามารถใช้ skill ulti เพื่อหนีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะแสดง full combo ให้ดูก็คือการใช้ skill หนึ่งเพื่อเข้า fight นะครับ
Flesh is a food.
ตีธรรมดาทีหนึ่งตีธรรมดาทีหนึ่งแล้วก็ใช้ ulti นะครับแล้วก็ตีธรรมดาอีกทีหนึ่งแล้วก็กด execute นั่นเองนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเรียงให้นะครับก็คือใช้ skill หนึ่งตีธรรมดา skill สองตีธรรมดา skill สามแล้วก็ตีธรรมดาอีกทีหนึ่งนะครับเราจะใช้การโจมตีธรรมดาแบบพิเศษช่วยเหลือในการหลังจากที่เราใช้ skill ทุกๆ skill ไปนะครับ
I return to local.
ต่อมานะ ครับจะเป็นการใช้ ulti เพื่อเข้า fight ก่อนนะครับ ระยะทำการของ ulti นะครับจะค่อนข้างไกลนะครับสามารถใช้ในการล้วงแนวหลังได้นะครับถ้าสมมติ carry นะครับยืนอยู่กับ mage นะครับซึ่งมันบางเนาะเราสามารถใช้เป็น one turn kill ได้เลยหรือว่าอ่าเหมือนแบบ full combo เดียวเนี่ยสามารถฆ่าตัวบางๆได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมแสดงให้ดูนะครับก็ คือการใช้
Music is invigorating.
ulti เพื่อเข้า fight ก่อนนะครับ ulti นะครับ ulti เสร็จแล้วตีธรรมดาทีหนึ่ง skill สองตีธรรมดาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเราค่อยใช้ skill หนึ่งนะครับเลือกเอานะครับว่าสามารถไล่ฆ่าได้หรือว่าเราสามารถใช้ skill หนึ่งเพื่อหนีออกจาก fight ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมครับผมเดี๋ยวผมใช้เป็น full combo ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็คือการใช้ ulti เพื่อเข้า fight นะครับ ulti เสร็จแล้วตีธรรมดาสองตีธรรมดาหนึ่งตีธรรมดานะครับผมแล้วก็กด execute ตอนปิดบัญชีนั่นเองนะครับ ถามว่า Paine เนี่ย ถามว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผมมองว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่อ่าสามารถ split push ได้ดีนะครับเพราะว่าความสามารถในการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งนะครับรวมถึง ulti เนี่ยอ่าศัตรูที่จะมาจับเขานะครับถ้าไม่มี ซี ซี ที่หนาพอนะครับมันก็หรือว่ามี skill ล็อกที่ตายตัวนะครับอย่างพวกอไลเซอร์อย่างพวกอารัมเนี่ยเพนก็จะสามารถหนีไปได้ง่ายๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับการประยุกต์ของเรานะครับว่าเราจะใช้เพนในการเล่นยังไงนะครับอาจจะเป็นแบบว่าแนวดักพุ่มก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแนว split push เพื่อป่วนไฟก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการเล่นของเพนในเกมจริงๆกันเลยนะครับว่าเพนกลางนะครับหรือว่าเพน mid lane เนี่ยรูปแบบการเล่นเป็นยังไงนะครับแล้วก็ต้นเกมกับ late game เนี่ยแนวทางการเล่นเนี่ยเปลี่ยนไปไหมนะครับเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับผม
Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage.
I can't believe I'm the teacher now. Free your soul. Can't stop me. The flesh is a food.
Free your soul. Objection overruled. Music is invigorating, isn't it?
ออกว่ะ
The flesh is a burden. Please, keep your mouth shut! I will never return to Lokheim. Free your soul. Flesh is a
First blood.
Free your soul.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
Flesh is a burden. Please, keep your mouth shut! Free your soul. The flesh is a burden.
สู้ได้ครับสู้ได้สู้ได้
Objection
ผมว่าผมว่าสู้ได้อยู่นะ
overruled.
ค่อยๆเล่นได้อยู่ครับ
The audience here is top-notch. Free your soul.
You have been defeated.
This is the last.
ยากตรง โดนแม่งเดินเยอะนี่แหละ
Isn't it amazing to be reborn?
Your tower has been destroyed.
Objection overruled. The flesh is a burden. I can't believe I'm the teacher now. Free your soul. The flesh is a burden.
An enemy has been defeated.
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
The flesh is a burden.
Your team has destroyed a tower.
Music is invigorating, isn't it? Please, keep your mouth shut! The flesh is a burden. Good listeners are much more rare than good performers. Please, keep your mouth shut! Free your soul. I will never return to Loki. Free your soul. Please, keep your mouth shut! The flesh is a burden. Objection overruled!
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
Free your soul.
Ultimate double kill. Your team has destroyed a tower.
The audience here is top-notch.
Clear the minion wave.
The flesh is a burden.
Ultimate.
Free your soul. The flesh is a burden. Free your soul.
เดี๋ยวผมรับร่างให้ครับเดี๋ยวผมรับร่างให้
Objection overruled. Free your soul.
ระวังนะครับลิกเตอร์จะไปนะลิกเตอร์จะไปนะครับ
Objection overruled. Good listeners are much more rare
เดี๋ยวผม ทำร่างให้ก่อนครับเดี๋ยวผมทำร่างให้ก่อน
than performers. The flesh is a burden.
Free your soul.
Bloodbath. An enemy has been defeated.
Flesh is a burden.
Onslaught.
Free your soul.
Your team has destroyed a tower.
The flesh is a burden.
Your team has destroyed a tower.
Keep an eye on Slayer.
The audience here is top-notch.
<laughs> ใจเย็นชนะได้ครับ
Please, keep your mouth shut!
เดี๋ยวผมทำร่างให้อ่ะ เดี๋ยวผมเป็นตัวสปิดให้ครับ ผมไปอยู่
Objection overruled! This guest. Please, keep your mouth shut! Free your soul. Objection overruled!
Your team has destroyed a tower.
Flesh is a burden. I will never return to Loki.
ใจเย็นนะครับใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบนเลยครับเดี๋ยวไปบนกันเลยเดี๋ยวผมวิ่งตามไปครับ ไปไปไปช่วยไปช่วย
Good listeners are much more rare than good performers.
ช่วยเพื่อนเลยครับ เดี๋ยวผมดันดันตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมตามไป
Objection overruled! The flesh is a burden. The audience here is top-notch. The flesh is a burden. Free your soul.
An enemy has been defeated.
Flesh is a burden.
Your team has destroyed a tower.
Free your soul. Please, keep your mouth shut! The flesh is a burden.
Back. Dominating.
Free your soul.
Your team has destroyed a tower.
ไอรีเมาครับเล่นเอาเลยเลย ผมไม่ไหวนะครับผมรีก่อน
Objection overruled. Music is invigorating, isn't it? Ready. The flesh is a burden.
เดี๋ยวผมเล่นให้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผม split ล่างให้แล้วเดี๋ยวอ่าเอาคองกันแล้วเดี๋ยวเล่นบนต่อนะครับผม
Free your soul.
ผมเคลียร์กลางกับเคลียร์ล่างให้
I will never return to Loki. Free your soul. The flesh is a burden.
The Dark Slayer has been defeated.
Front row seat for this guest. Objection overruled. Free your soul.
The Great Dragon has been summoned.
เดี๋ยวมาเร็วมาเดี๋ยวไปบนเลยครับเดี๋ยวมา
The flesh is a burden. The audience here is top notch.
เดี๋ยวผมดันล่างให้ งั้นเดี๋ยวไม่ทัน
Kratos has been defeated.
The flesh is a burden. Free your soul. The flesh.
Your team has destroyed a tower.
Free your soul.
Your team has destroyed a tower.
ใจเย็นครับรอรอรอคีบเข้าก็ได้ครับ
Legendary!
สวยครับทุกคน
Ultimate!
จี จีครับ
An enemy has been defeated. Double kill! Victory!
お初にお目にかかる。よろしく頼む。